ตอนใหญ่เดียวกิน
สดน้
แนวกินจงไปหลายตัวมันเศร้า
เอามาอย่างเสีย
เอาไปตำน้ำกัน
หัวตัวเลยบ่เอามา ลาลาเอายานบ่ยิ้มเอา
โอ้ยมันแปลงแต่ลายมือได้ใส่ เจ็บท้อง
เดี๋ยวแกงถุงออกมีเหรอ
นี่สิเก็บท้อง
เฮ้ย
นี่ใส่น้ำตาลเด้อ
โอ้ยลาบ่มักเกียใส่น้ำตาลบ่คุ้งตามบ่คุ้งบ่มักใส่เกีย
แซ่บเด้อคนมักอยู่
ตำบักหุ่งหั่ง
ตำมาได้ก็กินได้หมดล่ะ
เราเอามาใส่
หืออยู่ไกลออกไหม
ว่าว่ายางน้ำทางมัดหนามัดตาห้อยไม้มันคือโจรหั่นน่ะ
มันเราเสียมแล้วคงอืมบ่
เออ มันสิยางมาทางบ้านซ้อนี่แหละ
แล้วเสียมกิดจ้ะ
เตรียมจิตจังได้นะ เอาทางได้ทางต่ำน่ะ
ข้างน้อยข้างน้อย
สาดไปเลยเป็น
เดี๋ยวไปอีกเดียวคนเยอะแยะ
มันมียางได้จงมาจุสอนจากยางนะ
เอาที่เรียกว่าติ๊บเขาแบบเนี้ย
โอ้ยอันนั้นลาดนาที่บ่บูดบ่
รัดหนาผู้ใด
เออนี่ก็ได้
นี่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 ไก่เนี่ย
เออไก่เอาอย่างมาแล้ว
ไก่สูตรไก่นี่ติ
แม่ติ๊บเขา
อันนี้เอียง
นี่เผานี่ดิ
หนังว่า
ใครวะ ที่อยู่คน เบิ่งดูลาดนาใหญ่เข้ม
เข้าไป
โอ้ยเรียนเฮาก็บ่มีนะ บักนาวเฮาอยู่ใส่
โอ้บักนาวนี่ดิมื้อนั้นเอามาอยู่เลย
เรียกเน่า
น้าข่อยซื้อไว้เมื่อวานสี่สิบบาทมึงดูซื้อน้ำยายปูเปรี้ยว
ชัวชัว
วัดจะพึ่งอวยเลยอย่างตรงเนี้ย หลายคน
เนี่ย น้ำอีกเยอะแยะ
หั่นโหระพาไปกับโลเนี่ยผักโหระพาอยู่นี่นี่ไปกับ
ครับก็ยัง
กับกับลาบ
รับเอาตำบักหุ่ง
อืมกับปีกะมี
ไอ้แอนทั่วเขาพักไปทุ่งเดียวเลยมันกินกับฮอดบ่เบิด
จัก
โยฉันคือแบบสามสาม
จานต้องเอาซ่อนต้อง จานมัน
อันเขาเขา เอาหลังเราจ่ายไปเพียงคุณไม่ทับ
นี่บักม่วงบักต้อง
เออละ
แต่สรุปก็ต้อง
ต้อง
ตำไปเผ็ดสดเลย
เอาไปยายไป
กินเขาแล้วมันแซ่บ
จำกันดูจานเจ้ากูจาน
เอาเอา
ตำกินกับเขาเนี่ยนะแซ่บ
หมกม่วงมาต้อง
อืมตำบักพริกดิบนะใส่นะตำ
พริกกี่ใส่
โอ้มันมืด
เนี่ย
เดียอยู่บางหน่วยสองหน่วยนี่แหละผู้ใดผู้ใดน้ำหน้าคางแล้วโจ
เด้
ได้นั่น
โง่มันเหลือหลายต้องพริก
โอ้ยผู้ดาว
ตี
หลายมันหน่อยอยู่
ตาบ่เห็น
ตัวกันจะจอยสิ
ใส่บักกวกที่เบอร์
ไปที่สวนขามวัน
นี่ดิเงยนึงใส่บน
จังว่าใหญ่ใส่อยู่บ่ต้องเอาใหญ่ขึ้นบ่
บักนาวมีตัวบ่ลองใส่ดอก
ใส่หรอก
ลองใส่ดอกใส่บักนาวเหรอ
เนี่ยมันสิสม
นี่น้ำส้มแตก
เอามันมา
อืม
ใช่นั่นอยู่
เอาไปแล้วตอนใส่เนาะ
บางอ้อมลูกทั้งหมด
พี่แต่มันคงบ่มีน้ำเด้อหวงขัว
อื้อหืออื้อหือ
นอนว่าเอ้า
อ้อมมาดูขึ้นสิบโลน
ต้องสิต้องสิตำมกม่วงบ่
แม่นครับ
ท่านนี่ออยู่ท่านนี่ออยู่เสร็จแล้วเลยนี่ลาด
ได้ยังกิน
ต้มตีนไก่
ที่มึงร่วมมาบุ
บอบอ
ต้มจีนแล้วแต่มูหรือว่าจีนได้น้ำกินมาถึง
มื้อแรกอยู่
ลามักแม่มึงรองเมื่อเช้านี่
เพิ่มหาเมนูแรกอีก
ขึ้นพันกระเพราแล้วขึ้น
เบิ่งครัวนี้ถามหาเมนูแรงที่บ่อ้วนที่ไปใส่
ยังกินข้าวเที่ยงอยู่ดิ
อืม
ตำตำบักม่วงใส่บักนาวน้ำ
เสียบแต่ได้กินข้าวอยู่น้ำปรุงน้ำปลา
มาแม่มา
เอ้ยนั่งก่อนเลยเดี๋ยว
มามา
จงไว้ห้องจงหมองนั่งไว้ห้องก็ได้ อยู่เขาดอก
หมายความว่าจังได
วันนี้ตำหมกม่วงมีแต่ปลาแต่พงแต่ไผ่เลยนี่พุ่นน่ะ
ต้องต้องจะออกหวานๆจังหน่อยนะ
อืม
ตอนที่น้ำ
อืม
เดือดแห้งครับ
บอกเลยเนี่ย
นั่น
นี่จำปลาแดก
อันนี้ยันอยู่บนน้ำโคกเพื่อกินสวย
ราดนากับท่านมัน
สายยามันแอนขยับกับที่นั่น
เมื่อกี้ผมซื้อรถมาเทโจกตรงนึงนี่โอ้
จูจะหูกูแล้ว
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเท่สุด
แกงครับครับครับพี่นาฏ
ถ้ายันแต่ขยับกลับเนี่ยรถมีหลายไปเลยนะครับแก้วมัน
คือรถบอกทุกคนพอดีซื้อเบียร์แล้วเพื่อน
ตาย
เรื่องของเพื่อนเราตายทีดี
ไปกิน
ปานนี้ในสิน
แบนมันนี่ละ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลิปวิดีโอ
อืม
ทุกคนพร้อมที่จะขึ้นศาลได้แล้ว
ถ้าแรงสมมติได้สู้สู้
ใครไม่มาพูด
เราไปกินที่แค่เจ้าของกัน
ไอ้โจ้เต้นบอกขอประขังงานกัน
กูไม่อยากขันเนาะ
หมูสิว่าควรวะ
ไม่จำเป็น
เมื่อไหร่ก็อดทนเอาโอ้
เรื่องขาดเมื่องานกูจ้าง
ใส่ตอนในไลฟ์ใส่อีกใส่อีกตัวมันเนี่ยใส่อีก
ใส่อีก
ตอนไปเลยเออ
โอ้เข้มเข้มเข้มตัวนี้เข้ม
อะไร
พอ
เนี่ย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 
ลาบนัง
อืมเข้ม
โอ้ยนี่ละ
น้ำกว้างขึ้นบ้านก่อน
ปลาร้าอยู่ไหนฝรั่งมันถาม
ลุงมาเฮ็ดขายลุงให้ลุงให้เฮ็ดขาย
นี่บ่
เขาสื่อซอยเพิ่น
อืม
ตีนอตแมนอีดีบ่มึงไม่ให้เล่น
นี่จ้ะ
ตีนอตกินมือเด้อ
เส้นนะนะ
บ่แม่นผู้อื่นเลยแม่
เฮ้ยเขาลงเห็นลงคลิปบางจังเนาะบางจังนี่ตัว
มันก็บอกกูได้ว่านึงนี่ครับมึงนึงนี่เอาไหมดูกินจังได้แมงช่วงไง
เห็นบ้านพวกอันบ้าวเท้าที่เขาเฮ็ดน่ะ
เขาลงคลิปบางจังเลยตัว
โอ้ยดีเล่นซุ่มกินดิบ
อืม
ปฏิญาณดิเอาไหมดูข้ามมึงได้แมงได้วางนึงเนี่ย
จูนยังไง
มันเอาผักกับอันเส้นพัน
มาเฮ็ดกินคือเขามันอยากคือเขา
บักเบ้าเท่าได้แต่ตัวมันเห็นลงคลิปเนาะมันกินตับไร
บัดนี้แม่นตู้พี่ไอายเลยบัดนี้โอ้ยเท่าๆน่ะอาใส่อาใส่ถึงตับ
กินตับมันดิเลือดเยิ้มน้ำปากเลยดิ
กับอันอีกันบักกะเทยอันร้อยเอ็ดน่ะ
บักพริกค่ะนะ
ตับมันเด็กกินหน่อยมากินให้ลงคลิปตับตอนนี้ตามสามนิ้วเลย
สองถ้วยบักไง
เออ
เห็นตับบ่ตอนนี้ตามนิ้วเลย
สามนิ้วเลย
เออ
ตอนเปิดเรือมาเลย
เบี้ยสอง
เออ
แปดกิโล
สามนิ้วยังไงนะ
เออ
แปดกิโลวะสอง
กินคักกินเนี่ยติ
ปวดขึ้นแล้วพ่อบังซอยจูซอยจูขึ้นหิว
เห็นกินน้ำว่าได้คือเขาติเห็นเขากินเป็นแซ่บคักเอาต้องมาพี่
ต้องหายนุ่มมันบ่มันคือกินได้บักอันบักบักมากิน
สามนิ้วมันตับมันไป
เอาไข่เจ้าเจ้า
อีตับบักม่วง
เอาว่างนั่น
แบ่งไปให้เพิ่นแน่
เอาซั่วมึงก็สร้างท
จานมาเนี่ย
เว้ยช่วยมือย่างๆด้วยไปจานมันแบ่ง
เอาไหมนัดข้ามยังไงน่ะอืม
เออเส้นน่ะ
มามาเผ็ดเว้ย
เขาใช่ปะ
เอาเลยกินเนี่ยใช่ไหมพวกเขา
เอาไอ้นุ่มมา
ถุงนี่บ่
แม่ครับ
ไม่ถึงโทรศัพท์บ่แมน
อืม
ของไผ่วะ
กินหน่อย
อยู่ในหน้ารถพุ่นนี่หน้ารถ
ำขอไปเพิ่มหลังค่ะ
ต้องจะมันอย่างครับบ้าง
อืม
ครับ
กระดูก
ต้องมาแลมาหาซื้อสินก๋วยเตี๋ยวผัดมีไปเลยกินกับตำบักหุ่งก็หน้ามือเนี่ยมัน